สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแก้ไขบาหลีขอบตะข่ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นงานหน้ากากของแอร์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นงานตัวใหญ่นะครับผมหน้ากากของแอร์เป็นงานตะข่ายนะครับผม ก่อนอื่นผมก็จะมากำหนดจุดก่อนนะครับผมกำหนดจุดตำแหน่งที่เราจะต้องเชื่อมแก้ไขที่เกิดบาหลีนะครับผม ทั้งหมดตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ point นะครับผมสี่ สี่ point นะครับผม สี่ point ห้าจุดนะครับผมที่ผมแก้ไขตำแหน่ง ทำการเชื่อมนะครับผม อพอเรากำหนดจุดเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ลงมือทำการเชื่อมนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการเครื่องเชื่อมติ๊กนะครับผมหรือเขาเรียกว่าเชื่อม spot ตัวนี้ที่จะใช้ความร้อน เข้าไป arc arc กับลวดเชื่อมนะครับผม arc กับลวดเชื่อม ลวดเชื่อมผมขนาดความหนาของลวดเชื่อมก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับผมเจ็ดสิบไมครอนนะครับผมก็ เราอยู่ที่การเลือกขนาดของลวดนะครับผมเพราะว่ามันก็มีหลายขนาด ทีนี้เรามองจากกำหนดยังไงเรามองจาก ขนาดของบาหลีนะครับผมว่าตำแหน่งมันเกิดหนาไหมหรือว่ามันบางแล้วก็เรามองว่ามันค่อนข้างที่จะไม่หนาเท่าไหร่ อ่าพอไม่หนาเท่าไหร่ทีนี้เราก็ทำการเชื่อมแค่ ขนาดใช้ลวดเชื่อมแค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับผมหรือเจ็ดสิบไมครอนนะครับผม เพราะถ้าเราเชื่อมหนาไปทีนี้เราต้องแต่งออกมันใช้เวลาแต่งเยอะนะครับผม ผมก็จะใช้วิธีการเชื่อมแค่ลวดขนาดตามขนาดที่เราดูขนาดของบาหลีของฟัดนะครับผม พอผมเชื่อมเสร็จเสร็จปุ๊บนะครับผมผมก็จะทำการ polishing นะครับผมแต่ทีนี้ตอน polishing ผมก็ลืมถ่ายลงนะครับผมก็จะจะขาดขั้นตอนเป็นหนึ่งขั้นตอนนะครับคือ polishing โอ้ทำงานนั่งเชื่อมยองๆเมื่อยนะครับผมเริ่มเมื่อยปวดขานะครับผมก็ต้องยืนยืนหน่อยครับผมเพราะเราไปทำงานอยู่ในเครื่องนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเมื่อยนะครับผม มันก็จะมีประกายไฟในการเชื่อมนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากช่วยกดดูกดติดตามนะครับผมสำหรับช่องบอย ซัง everything นะครับผมก็ ยังไงผมก็ลืมไปหัวข้อหนึ่งก็เกี่ยวกับ polishing ลืมให้ดูนะครับผมหลังจากทำเสร็จก็ให้ลองช่างฉีดลองฉีดงาน test งานดูนะครับผม ผลออกมาก็คือ test เดียวจบนะครับผมก็ไม่ต้องยืดเยื้อทำกันต่อนะครับผมยังไงก็ฝากผลงานของช่างบอยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ